ถ้าเรื่องบ้านๆดูวุ่นวายขนาดนี้
ให้ Home Service บริการเพื่อคนรักบ้านจัดการให้ดีกว่าครับ
ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อฉากกั้นอาบน้ำไปเนี่ยมีบริการเปลี่ยนให้ที่บ้านด้วยหรือเปล่าคะพอดีที่บ้านเนี่ยเป็นอ่างอาบน้ำอยู่อะค่ะ
ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ HomePro ของเราเนี่ยมีบริการติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำให้ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริการของ Home Service ครับ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
เราจะมีช่างเข้ามาสำรวจพื้นที่นะครับ และก่อนเริ่มงานเนี่ยเราก็จะมีช่างเข้ามาปกป้องพื้นที่ เพื่อไม่ให้อุปกรณ์อื่นๆในห้องน้ำเนี่ยได้รับความเสียหายครับ
หลังจากรื้ออ่างแล้วเนี่ยในส่วนพื้นจะทำยังไงอะคะ
หลังจากรื้ออ่างแล้วนะครับ ทางทีมช่างของ Home Service เนี่ยจะดูแลในเรื่องของกระเบื้องพื้นและผนัง
อืม
รวมทั้งการย้ายตำแหน่งของระบบน้ำให้อีกด้วยครับ
อ๋อเพราะว่าก๊อกจะต้องสูงขึ้น
ขั้นตอนที่หนึ่งช่างจะทำการเลาะอ่างอาบน้ำเดิมออก ส่วนขั้นตอนที่สองช่างจะปรับระดับพื้นและปูกระเบื้องครับ และขั้นตอนที่สามจะเป็นการติดตั้งถาดรองอาบน้ำพร้อมวางระบบท่อน้ำทิ้งครับ ขั้นตอนที่สี่หลังจากปรับระดับก๊อกน้ำและติดตั้งชุดฝักบัวแล้ว ช่างจะทำการยึดฉากกั้นอาบน้ำให้ได้แนวดิ่ง และขั้นตอนสุดท้ายคือ การยาวแนวรอยต่อ และตรวจสอบระบบระบายน้ำก่อนส่งมอบงานครับ Home Service จะใช้ซิลิโคนชนิดป้องกันราดำให้อีกด้วยนะครับ
และที่สำคัญนะครับ เรายังมีการรับประกันคุณภาพหลังการติดตั้งด้วยครับ
อืมดีค่ะ สวยสมใจแล้วล่ะค่ะ วางใจที่นี่จริงๆ ครบทั้งสินค้าและบริการ เห็นฝีมือช่างในทุกขั้นตอนแบบนี้ มั่นใจเลยค่ะ
วิธีการเลือกตู้อาบน้ำควรเลือกบานกระจกนิรภัย โดยสังเกตจากเครื่องหมาย Temper Glass เพื่อความปลอดภัยครับ
ปรึกษา Home Service เรื่องบ้านๆ by HomePro ครับ
ติดต่อ call center ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หกพัน ครับ